ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่วงเล่นไปร้องไปแปลไปวิเคราะห์ไปนะครับ ช่วงที่จะทำให้คุณผู้ฟังที่ชอบฟังเพลงก็จะฟังเพลงได้สนุกขึ้น เพราะว่าเข้าใจความหมายของเพลง เข้าใจอารมณ์ของเพลงนะครับ ส่วนนักดนตรีต่างๆ ก็อาจจะเล่นได้สนุกขึ้นเนาะก็โดยความที่ผมมีประสบการณ์อยู่ในต่างประเทศอเมริกาประมาณ 7 ปีอะไรอย่างนี้ก็ถือว่ามาแชร์กันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมถูกทั้งหมดเพราะว่าภาษาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดิ้นได้ขยับได้ในทุกๆ ปี โดยเฉพาะภาษาที่มีคนใช้กันในปัจจุบันนะครับ เหมือนไทยอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคราวนี้ก็ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถพูดคุยกันได้แจ้งกันได้นะครับ อันนี้เราก็มาเป็นพูดคุยกันเล่นๆ ก่อนอื่นก็ขอสนับสนุนอ่ะไม่ใช่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ก็มีสปอนเซอร์เป็นบริษัทออกแบบตกแต่งภายในนะครับ จะออกแบบอย่างเดียวก็ได้ จะให้ทีมตกแต่งเข้าไปดูไปประเมินราคาด้วยหลังจากที่มีแบบแล้วก็ได้ หรือว่าจะโทรมาปรึกษาอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็จะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นผู้ผลิตนะครับ ผู้ผลิตงานไม้สัก จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ จะเป็น built-in หรือว่าจะเป็นบานประตูนะครับ ก็มี 2 เจ้า แล้วก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพลงที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็เป็นเพลง Thousand Years ของคุณ Christina Perri นะครับ ก็ขอบคุณที่แต่งเพลงเพราะๆมานะครับนะคอร์ดเราก็จะใช้คอร์ดของที่นี่ครับ Bus Town นะครับผม Bus จุด Town ก็เรามาเริ่มกันเลย อันนี้จะเล่นในคีย์ original เลยนะครับ ก็คือคีย์ของคุณคริสติน่าเลยนะครับ เพื่อให้ฟังแล้วอารมณ์เพลงก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ Heart beats fast, colors and promises นะครับ ครับ หัวใจเต้นเร็วมากนะครับ Heartbeats ก็คือเสียงหัวใจใช่ไหม Heartbeat เติม s ก็คือเสียงหัวใจเต้นเร็วนะครับผม เต้นเร็วมาก จากสีและคำมั่นสัญญาต่างๆนะครับ How to be brave, how can I love when I'm afraid นะครับทำยังไงถึงจะกล้าหาญได้ทำยังไงถึงจะกล้าหาญที่จะมีความรักได้ในเมื่อฉันเนี่ยกลัวนะครับ I'm afraid to fall watching you stand alone นะครับ แต่ว่าเห็นเธอยืนอยู่ที่นั่นคนเดียวนะครับผม All of my doubt suddenly goes away Somehow นะครับ All of my doubt ก็คือเห็นเขายืนอยู่ที่นั่นคนเดียวเนี่ย ความกลัว ความอะไรที่จะคุยก็หายไปเลยนะครับ Suddenly go away somehow. Doubt เนี่ยคือความสงสัยนะครับคำว่าสงสัยเนี่ยในไทยใช้สงสัยเหมือนกันแต่สงสัยเนี่ยมันมีหลายคำในภาษาอังกฤษนะครับ มีสงสัยคือ curiosity ก็คือความสงสัยความฉงนนะครับ ความฉงนความสงสัย curiosity นะครับ ก็คือ curious นะครับหรือว่า suspect นะครับ suspect ก็คือผู้ต้องสงสัยที่น่าสงสัย อันนี้ก็คนละสงสัยกัน แต่ไทยก็ใช้สงสัย doubt ก็คือสงสัยเหมือนกัน แต่ doubt ในที่นี้เนี่ย เป็นความสงสัยที่แบบว่าสงสัยว่า ฉันจะทำได้หรือเปล่าอะไรเนี่ยครับ All of my doubt นะความสงสัยทั้งหมดของฉันเนี่ย suddenly goes away somehow ในที่สุดมันก็หายไปหมดนะครับ One step closer นะครับก็ <coughs> หนึ่ง step ก้าวเข้าใกล้ขึ้นไปอีกนะครับ I believe อะไร I have died every day waiting for you นะครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยเปรียบตัวเองเหมือนว่าตายทุกวันนะครับ ในการรอเธอเนี่ย แต่ว่าถ้าเราดูbackground ของเรื่องนี้เนี่ย ก็คือเขาเนี่ยเป็นแวมไพร์ใช่ไหมฮะ แวมไพร์เขาก็เปรียบตัวเองเหมือนกับว่า เขาตายแล้วเกิดใหม่ทุกวันนะครับผมก็คือต้องไปนอนในโลงช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นทุกวันนะครับ ก็เหมือนตายทุกวันลงไปนอนในโลงทุกวันนะครับ แล้วก็เอาคำตรงนี้มาเล่นกับ feeling ว่า I have died every day นะเพื่อที่จะรอเธอนะครับ I have died every day waiting for you นะครับรอเธอ Darling, don't be afraid, I have loved you for a thousand years. ที่รักเธอไม่ต้องกลัวเลยนะ ฉันรอเธอมาเป็นพันปีละ I love you for a thousand more นะครับท่อนนี้ more เขาก็จะขึ้นแบบต่ำขึ้นไปเพราะว่ามันยังเป็นไม่ได้เป็นซีนที่จะต่อไปยังท่อนฮุกนะครับ แต่ว่ามันจะต่อมาในช่วงดนตรีนะครับ ซึ่งก็เขียนว่า instruments นะครับ instruments เนี่ยใช้กล่าวถึงเรียกอุปกรณ์คือเครื่องเล่นดนตรีทุกชนิดเลยนะครับกีตาร์ก็เป็น instrument เปียโนเบสอะไรก็เป็น instrument อันนี้เวลาเติม s ลงไปก็คือ instrument หลาย ๆ ชิ้นนะครับ ก็คือเป็นเหมือนโซโล่หรือ intro ประมาณนี้นะครับ instrument แล้วก็พอ instrument เสร็จเขาก็จะมาขึ้น verse นะครับ verse ท่อนต่อไป Time stands still, beauty in all she is นะครับ ก็คือเวลาเนี่ยหยุดนิ่ง แล้วก็มันก็สวยงามตามสิ่งที่มันเป็นความสวยงามเนี่ยเขากล่าวถึงเวลานะครับ เขาเรียกเวลาว่า she นะครับ I will be brave. I will not let anything take away นะครับท่อนนี้ก็คือเป็นเสริมจากท่อนที่แล้วว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะกล้าได้ยังไงนะครับ แต่ท่อนนี้เขาบอกว่าฉันจะกล้าแล้วนะครับ เพราะเขาเห็นคนที่เขาชอบเนี่ยยืนอยู่คนเดียวนะที่เขาอารัมภบทมา I will be brave นะครับ I will not let anything เขาจะไม่ยอมให้อะไร I will not let anything take away. Standing one standing in front of me. Every breath ทุกลมหายใจ Every hour has come to this นะครับ ทุกลมหายใจทุกช่วงเวลา ก็นำพาให้ถึงจุดนี้ One step closer อีกก้าวหนึ่งนะครับ ใกล้เข้ามานะครับ แล้วก็กลับมา I have died ฉันตายทุกๆวัน Every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more, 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 more นี้ท่อนเนี้ยเขาจะในนี้เขาเขียนใส่ F เข้ามานะครับ เพื่ออาจจะไม่แน่ใจอาจจะเพื่อให้มันซาวมันละเอียดมากขึ้นนะเนาะนะครับผมแล้วทีนี้ผมร้องท่อนนี้มอมันก็จะไม่ค่อยลงเพราะว่ามันมีฮุกต่อไปรอเลยนะครับ I have died every day waiting for you เห็นไหมฮะคือตัว pitch ของคอร์ดแต่มันเป็น G minor นะครับ แต่เขาใส่ F เข้ามาเพื่อให้เกิดทางเดินของคอร์ดไปนะครับ Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand ใช่ไหมเห็น F เข้ามาแทนที่ก่อนถึง E อันนี้ไหมครับ I love you for a thousand more Thousand more ถ้าอันนี้จะ more แบบกลางนะครับ แล้วก็ more อันนั้นท่อนจบ thousand more เพื่อที่จะไปต่อในท่อนฮุก 2 นะครับ And all along I believe I will find you นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยฉันเชื่อว่า all along นี่คือช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งตลอดมาเนี่ยฉันเชื่อตลอดว่าฉันจะเจอเธอนะครับ Time have brought your heart to me I have loved you for a thousand นะครับ เวลาได้พาหัวใจเธอมาเจอฉันในที่สุด For a thousand years มาเป็นพันปีละ แล้วก็ฉันจะรักเธอไปอีกพันปีนะครับ I love you for a thousand more ก็เป็น instrument นะครับ ก็คือเห็นไหมมอมันจะคนละมอกันนะครับ นะครับ instrument จบก็มา pre hook One step closer, one step closer ก็คืออีก step หนึ่งใกล้เข้ามา อีก step หนึ่งใกล้เข้ามา แล้วก็มาที่ท่อนเดิมที่เราแปลไปแล้วนะครับ I have died every day waiting for you ก็คือฉันตายทุกวันรอเธอ Darling, don't be afraid, I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more and all along I believe นะครับ ทั้งหมดนี้ฉันเชื่อมาตลอดเลยว่า I would find you. Time have brought your heart to me ก็เหมือนท่อนที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ ได้พาหัวใจเธอมา I have loved you for a thousand years นะครับ รักมาเป็นพันปีแล้ว I love you for a thousand more แล้วก็มาเป็น outro นะครับ outro ก็คือตรงข้ามกับ intro นะครับ intro ก็คือเอาเข้ามา introduce นะครับ นี่ outro ก็คือตรงข้ามกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงนี้ วิธีเวลาผมทำคลิปแบบเนี้ยเล่นไปอธิบายไปอ่ะ ผมก็มักจะเล่นไปทีละนิดแล้วก็พูดนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะถ้าเราเล่นยาวๆเนี่ย มันอาจจะไปโดนลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ การบรรยายลำบากนะครับผม คลิปอาจจะไม่เข้าถึงคุณผู้ชมเท่าไหร่ แต่จริงๆ เราไม่ได้ตั้งใจเล่นเพื่อเป็น Studio Edition หรืออะไรอยู่แล้ว เราเล่นเพื่อบรรยายกันอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ Subscribe ติดกระดิ่ง ยังไงแจ้งได้นะครับ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนสองท่านที่แจ้งไปข้างต้นด้วยนะครับ บริษัทออกแบบตกแต่งภายใน แล้วก็บริษัทผลิตผลิตภัณฑ์ไม้สักนะครับผม แล้วก็เร็วๆนี้จะมีอีกเจ้าหนึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่ภาคใต้นะครับ ครับผม เดี๋ยวมารอดูกันนะครับในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ